ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่องสิทธิบัตรทองเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ รับยาณร้านยาคุณภาพของฉันได้ทุกแห่ง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.จับมือสภาเภสัชกรรม เดินหน้าโครงการร้านยารูปแบบใหม่ ดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยในร้านยาโดยเภสัชกร มีรายละเอียดดังนี้ ขั้นตอนการรับบริการ 1. ตรวจสอบรายชื่อร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้ที่ www.nhso.go.th หรือสังเกตจากสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อย 2. นำบัตรประชาชนไปที่ร้านยาเภสัชกรจะคัดกรองอาการเบื้องต้นและให้ยาพร้อมคำแนะนำการใช้ยาหรือแนะนำให้ไปพบแพทย์ในกรณีที่พบว่ามีอาการที่ต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ 3. เภสัชกรติดตามอาการของผู้ป่วยในวันที่ 3 ของการจ่ายยา 16 กลุ่มอาการได้แก่ 1. ปวดหัว 2. เวียนหัว 3. ปวดข้อ 4. เจ็บกล้ามเนื้อ 5. ไข้ 6. ไอ 7. เจ็บคอ 8. ปวดท้อง 9. ท้องผูก 10. ท้องเสีย 11. ถ่ายปัสสาวะขัด ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะเจ็บ 12. ตกขาวผิดปกติ 13. อาการทางผิวหนัง ผื่น คัน 14. บาดแผล 15. ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตา และ 16 ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับหู ทั้งนี้สามารถแจ้งความประสงค์และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสช.โทร 1330 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด